เฮ้ยโอ้ปลาทรายแดง นี่ปลาอะไรอ่ะ ปลาแดงเจ้าประจำ เดี๋ยวจัดให้ดูนะอืมเย้สายนี้แหละ เอาแขนเลย สุดยอด
It's time to look at the enemy.
ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tarlartan Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แสมสาร again ก็ที่นี่คือท่าเรือประตูนะครับผม ภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยเราจะไปขึ้นเรือของไตเดชากัน เป็นการตกปลาตกหมึกนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมเลยมาที่เนี่ยต้องแวะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ ตู้ Fishing Shop กัน ก็ที่นั่นน่าจะเป็นของเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวไปเติมของกันหน่อย ก็ทริปนี้นะครับผมผมมากับนี่เลย น้องเต้แล้วก็น้องบอยนะครับผมน้องเต้เนี่ยเป็นเอ่อสมาชิกในแก๊งเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็ชวนผมมาในทริปนี้เนาะทำไมน้องเต้ถึงเลือกมาทริปนี้ แล้วก็เป็นแบบขึ้นเรือของไตเดชาเนี่ย
อ๋อเพราะว่าครั้งที่แล้วกันมาอ่ามาจอยทริปที่เช้าเปิดกันครับผมแล้วก็มาก็โอเคหมึกมันเยอะดีแล้วก็ปลาค่อนข้างที่จะเยอะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดพี่แทนมาน่าจะสนุกก็มาจอยกันได้
อ่าขอบคุณมากเลยก็ชวนพี่มาอีกแล้วนะครับผมส่วนอันนี้นี่เลยน้องบอยของเรานะครับ อันนี้ตกปลาครั้งแรก
ใช่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่ตกปลาครั้งแรกเนี่ยจะมีดวงไหมนะครับส่วนมากนี่ตกปลาครั้งแรกนี่ดวงดีเนาะ
ใช่ครับดูจะดีได้เยอะ
เนาะแต่ว่าเรา เห็นมาชุดชุดเต็มอย่างนี้ของเยอะอย่างนี้นี่แห้ว
ก็หลายรอบอยู่ พี่อย่าพูดไป
เออ ไม่ไม่ไม่เน้นตกเน้นอุปกรณ์
ใช่ครับเน้นเน้นแต่งตัวไม่เน้นไม่นักผลลัพธ์
ครับผม นี่เราก็ต้องแวะประตูประตูอีกแล้วใช่ไหมประตูประตู
ประตูประตู
fishing shop อีกแล้วครับผมเดี๋ยวพาน้องไปช็อปกัน ก็นี่นะครับผมแสมสารถ้าใครมามาตกปลาตกหมึกนี่อย่าลืมมาแวะตู้ fishing shop นะครับผมก็เป็นร้านประจำของผมเลยที่มาทุกครั้งก็แวะทุกครั้งนะครับ ของเยอะของเติมเรื่อยๆ แล้วก็แบบขาดเหลืออะไรก็มีหมด ไหนมีตัวไหนแนะนำบ้าง
ตัวนี้ไงพี่
โอ้เท่าไหร่ สองจุดศูนย์ ราคา
ใช่ครับร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผมนี่ก็เป็นโยกุ้งของชิคารี่นะครับผม ใช้ประจำใช้ประจำครับมีตั้งแต่แบรนด์ไล่ตั้งแต่แบบหลักสิบหลักร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับผมก็นี่อย่างเช่นไอกะนี่ก็เริ่มต้นประมาณแบบหกสิบกว่าบาทนะครับแจ็คเวย์ก็ประมาณร้อยกว่าบาท โดดไปชิคารี่หรืออะไรพวกนี้ หรือถ้ามือใหม่ๆเลยสายประหยัดนี่เลย โยไม้นะครับผมคุ้มค่า
สามสิบห้าบาท จับต้องได้
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ จับดีด้วยนะโยไม้เนี่ย ครับสำหรับที่ใครที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็มีบริการที่พักหรือโฮมสเตย์ของที่สะพานประตูด้วยด้วยนะครับผมที่สะพานนี้ก็สามารถตกปลาตกปลาหมึกได้ตอนกลางคืนด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เบอร์ติดต่อตามนี้เลย
ค่าที่พักคืนละหนึ่งพันบาท
อะไรนะครับผม
ค่าค่าที่พักคืนละหนึ่งพันบาทครับ
โอ้ ขอบคุณมากๆ
เขาเคยเกิดมานอน
เวลาตอนนี้น่าจะประมาณสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับผม ถือว่าฟ้านี่กำลังสวยเลยทริปนี้เราจะขึ้นเรือเวลาประมาณห้าโมงเย็นกันนะครับ ก็ น่าจะเข้าฝั่งประมาณหกโมงเช้าเลย สำหรับอาหารเครื่องดื่มก็สามารถเตรียมขึ้นไปบนเรือ ได้เลยนะครับผม ครับผมอันนี้เป็นเรือของไต๋เดชานะครับ ก็คือเรือที่เราจะขึ้นกันในคลิปนี้ ตื่นเต้นไหมครับน้องบอย ลงเรือครั้งแรกวะเนี่ย
ลงเรือครั้งแรกครับ
เป็นเรือประมงครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
โอ้เป็นไงความรู้สึก
ก็อาจจะ
เห็นสภาพแล้ว
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแหละแต่ก็ยังงงๆอยู่ว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย <laughs> ไอ้เต้เตรียมมา
นี่ก็เรียกว่าลากมาเชือดของจริงนะครับ
ผมยังกลัวเลยมันยังขู่เลยเอ๊ะงั้นคุณจะคิดว่ามันง่ายนะผมว่าเอ๊ะง่ายหรือไม่ง่ายวะ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ลองลองดูต้องลองดู เดี๋ยวประกบกับเต้เลย ใครจะได้เยอะกว่ากันจะได้ขิงไงขิงเอาพกขิงมาเยอะๆเออแต่ถ้าขิงไม่มีก็จะเป็นแห้วแทน
ผมเก็บขิงไว้ใส่โจ๊กดีกว่าผมไม่อยากใช้กับมัน
เอาบอย มา
ลงสักสองขั้นนะง่ายเลย
มานั่นแหละครับ
เออโอ้
ได้ยัง ได้ยังได้ยังเดี๋ยว
ยังไม่ทันเปิดคลิปเลย
แป๊บนึงนะบอยยืนเฉยป่ะ อ่ะหมุนใหม่ สองอ่ะโอเค ได้ยัง เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้
เอาขึ้นมาดิ
ครั้งแรก <laughs> ตกมาครั้งแรก
มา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  นั่นแหละ ใจเย็นๆภาษาแดง
โอ้โห
ปล่อยปล่อยปล่อยมือปล่อย
ปลาแดงเฉย
ปึ๊บโอเค
โอ้ บอกแล้วดวงมันมา
อืม เชี่ยแป๊บนึงนะ
ปลาตัวแรกว่ะ
ไอ้สัสโอเคเอาวางกับพื้นหน่อย
ระวังระวังหัวระวังหัวไกด์ระวังหัวไกด์
พี่แทนช่วยน้องช่วยช่วยเพื่อนผมหน่อยดิ เอาพี่ใจ ไม่ตอนนั้นมาหมายตรงโน้น พี่
นี่
หมึกผมไม่เน้น
นะครับ อันนี้เขาเรียก เขาเรียก
พี่สายหน้าหนีเลย
ปลาทรายแดง เนาะ
แบ่งงานกันแล้วใช่ไหมแบ่งงานแล้ว
ก็วิธีการตกก็ใช้ซาบิกิธรรมดา
พี่ใจก็รู้ตกกับผมกี่รอบเคยได้หมึกกี่ตัว
น่าจะประมาณเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดได้เลย อันนี้เป็นปลาตัวแรกของ น้องบอยนะครับสุดยอดตัวแรกของทริปเลย เมื่อกี้ตั้งหลักไม่ทันเลยครับ ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยเนาะก็เราเข้าหมายแรกกันแหละ เวลาตอนนี้ประมาณ หกโมงนะครับสำหรับหมายแรกก็หมายแรกคือแบบโดนปลาแดงเลย สุดยอดน้องบอยของเรา อ่าน้องเต้อย่าไปยอม สู้เปล่า
สู้อยู่แล้วแต่ผมหาเบ็ดตัวที่วางเมื่อกี้ไม่เจอก็
ตะกั่ว สักสี่สิบกรัมนะครับส่วนเบ็ดซาบิกิสปอนเซอร์จาก
ไม่มี
น้องเต้ของเรา เต้น
มันตามันจะกระตุก
มาแล้วครับ ปลาตัวแรกของผมนี่ปลาอะไรอ่ะ
ทางตะเภาปะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ช่อนทะเลตัวใหญ่ นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ ตัวที่สองเอทอดอร่อยมากตัวนี้ หมายแรกของเรานะครับปลาเดือดมาก เนี่ยครับ ตัวที่สามแล้วครับ ปลาแดงเจ้าประจำนะครับผมตัวที่สาม อ่า ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ขอดูตัวหน่อย ดีครับ สายสวยด้วย ไอ้พวกนี้มีเงี้ยงไหมพี่ มีเงี้ยงไหม
อ๋อไม่มีไม่มี
ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ตกปลาได้มาสักพักหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นตกปลาหมึกแล้ว เอ่อน่าจะกำลังเข้าพอดีเดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวมีตัวใหญ่ใช่ไหมพี่ คืนนี้เดี๋ยวจัดให้ดูได้ไหมพี่
เป็นหมึกเข่าเลยครับ เดี๋ยวจัดหมึกเข่า
เดี๋ยวจัดให้ดูนะอืม
อุ้ย
เย้ไซส์นี้แหละ
บอกหน่อยเอื้อมตัวไม่ถึง
เป็นไง นี่
ได้แล้ว
อื้อชัว อ่ะ โอ้โห ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ นี่ ตัวหนักไป อุ้ย หมึกหอม <laughs> หมึกหอมน้อย ว้า มาแล้วไซส์ศอก <laughs> นี่นะครับผมปลาหมึก กล้วยหรือหมึกศอกนั่นเองนะครับ นี่เลยตัวนี้ใหญ่มาก เท่าแขนเลย สุดยอด นะครับแต้มที่สองของวันนี้ อ่าจานที ครับผมขณะนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าเนาะก็จะเป็นช่วงเวลาที่น้ำแบบ หลังจากขึ้นสูงที่สุดปุ๊บมันก็จะมีช่วงแบบเริ่มไหลลงไหลลงนะมันก็เป็นช่วงที่น้ำไหลดีที่สุดตอนนี้ ก็เขากำลังทำการเขาเรียกว่า ครอบหมึก กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรูปกัน ว่าเขาทำกันยังไง นี่ครับผมการครอบหมึกนะคล้ายๆยกยอนะครับผมมันจะปิดไฟหมดทั้งลำเลย นะครับจะให้เหลือแสงสว่างแค่จุดจุดเดียว และนี่เป็นวิธีการ จับปลาหมึกของชาวประมงจริงๆนะครับ เยอะมาก โอ้โห โลเลย อันนี้เป็นบ่อซ้อมนะครับผมก็ฝึกฝึกตกอย่างเงี้ย เอาเอา เย้
สดชื่น
อาจารย์ลุ้นใหญ่เลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หลังเราครอบเสร็จมาสักพักหนึ่งนะครับผม ก็ยังพอมีหมึกให้เล่นอยู่บ้าง โอ้ มีไซส์ด้วย แน่นอนจริง โอ้โห ศอกมาอีกว่า <laughs> โอ้โห ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตีสองแล้ว ก็ย้ายมา หมายที่สอง เป็นหมายตกปลาตกหมึก นะครับผม หมายนี้จะต่างกันเมื่อกี้ตรงที่ว่า เอ่อหมึกจะใหญ่กว่า แต่ก็อาจจะมีจำนวนน้อยกว่า แล้วก็จะมีการ ลอยสายตกปลาเพิ่มเติมด้วยนะครับผม เดี๋ยวช่วงท้ายของวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเราจะได้ปลาเพิ่มไหม ครับหมายที่สองเข้ามาแป๊บเดียวก็โดนเลย แต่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  นี่ผลงานน้องบอย ครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาฝั่งเรียบร้อยแล้ว เวลาตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Tarlartan เดี๋ยวพาไปดูผลงาน trophy วันนี้ของน้องเต้กัน นี
ใช้ของผมก็ไม่ได้นะของพี่เขา
่
ขโมยมา
โอ้สุดยอด ตัวโคตรยาว
เล็กก็ทำพี่แทนหน่อยหนึ่ง
ยอดเลย บ๊ายบายนะไป เจอกันใหม่ครับ